สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เดินมาป่าหลังบ้านนะครับ วันนี้นะครับก็เลยมาเจอของกินหลากหลายนะครับ ก็เลยจะมานำเสนอทุกท่านว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวกลับกล้องสักครู่ครับ นะครับ เนี่ยก็เป็นป่านะครับหลังบ้านนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นมีนะครับมะนาวตรงนี้นะครับ มะนาวนะครับ แล้วก็ต้น มะม่วงครับ มะม่วง แต่ตรงนี้ไม่ติดผลครับตรงนี้นะครับ มะม่วงก็ยังไม่ติดผลของต้นนี้นะครับ ทีนี้ก็จะเป็นต้นขนุนนะครับ ตรงนี้นะฮะ นี่ต้นขนุน นะครับ ก็กำลังเจริญเติบโตนะครับ ทีนี้นะครับ ต้นนี้นะครับก็จะเป็นต้นตะลิงปิง ตะลิงปิงนะครับ นี่ครับ ออกผลแล้วฮะเนี่ยนะครับ นี่ ใครต้องการความเปรี้ยวๆนะฮะเนี่ย ตะลิงปิง นะครับ แต่ปีนี้ไม่ดกครับ ปีที่แล้วดกมากนะครับเนี่ยนะครับ ก็เขาออกมานะครับ อันนี้ก็เป็นดอกนะครับ ตะลิงปิงนะฮะเนี่ยอยู่ในป่าครับเนี่ย เอามาปลูกนะครับ นี่นะครับ ทีนี้ผมจะพามาดู ต้นมะม่วงแก้วขมิ้นครับเนี่ยต้นนี้ครับ แต่ว่าไม่ออกผลครับ ของต้นนี้นะครับ แต่ธรรมดาออกนะครับ แต่ปีนี้ น่าจะไม่มีปุ๋ยนะครับ ก็เลยไม่ได้ออกนะครับ แวบมาทางนี้นิดนึงนะครับ ดูครับ ความอุดมสมบูรณ์ครับ มีแต่ ใบไม้นะครับที่คอยเป็นปุ๋ยครับเนี่ย สวยงามเลยครับท่านผู้ชม อีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นผลนะครับ ก็จะเป็นต้นมะนาว นะครับ ต้นมะนาวต้นนี้นะครับ นี่มะนาว นะ เขาอยู่ในป่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ ออกลูกตลอดครับต้นนี้นะครับ แต่ผลน่าจะเก็บไปทานหมดแล้วนะครับ อ๋อ น่าจะเก็บกินหมดแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ นะครับ อันนี้ก็ต้นมะพร้าวนะครับ นี่ครับ ต้นนี้ต้น <laughs> ลืมชื่อ ออกเปรี้ยวๆนะครับ ผมลืมชื่อเขา เอ๊ะ ชีวิตนะครับ ต้นกระท้อนครับท่านผู้ชม ขอไป นะครับ ปีนี้ยังก็ไม่เห็นออกผลนะครับ เนี่ยต้นกระท้อน นะครับ นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ในป่าตรงนี้บริเวณแค่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีผลยังไงเดี๋ยวถ่ายทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ